สวัสดี FC ทุกท่านทุกคนครับผม ยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานของผู้เฒ่าพารวย พ่อไสวพารวยครับ FC ครับผม มื้อนี้มาตามพ่อโง้นครับ เพิ่นนัดวันที่ 10 แต่ว่ามาบ่เห็นเพิ่นมื้อวานนี่เนาะครับเนาะ ก็เลยมื้อนี้มาใหม่ครับ FC ผม พ่อโง้นเข้าสองตัวบนสองตัวล่างงวดที่ผ่านมาครับ FC ครับ มาตามงวดนี้ว่าสิเป็นใด สิเข้าสามตัวบ่ สิแตกสามตัวบ่นะครับเนาะ พ่อโง้นเป็นเลขผีนาบอก เลขฝันอย่างเดียวนะครับเด้อ เลขนั่งเอาบ่ใคร่เข้า เพิ่นฝันเข้าอย่างเดียวครับ FC ครับผม ก่อนสิเข้าไปชมคลิปของพ่อโง้น FC ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ทางช่องเป็นสื่อกลาง เสนอไว้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นครับ FC ครับผม มักกะจัด ขัดกะผ่าน คันมักคันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทางทีมงานของผู้เฒ่าพารวย พ่อไสวพารวยนะครับ ติดตามทางเพจของน้องทิพย์แฟนเพจครับ FC ผม หรือว่าคนดอยนำโชคนะครับเนาะ แล้วก็ทางเฟซบุ๊กของไสวชายพรหมเช่นเคยครับ FC ครับผม เอา เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับ FC ครับผม พ่อโง้นเพิ่นก็มาแล้วเนาะครับเนาะ ขี่จักรยานลิ้วลิ้วลิ้วมา ตั้งกล้องบ่ทันครับ FC ผม จักมาแต่ไส ที่แรกก็เข้ามาบ้านนี่ล่ะ บ่เห็นเพิ่นอยู่ในบ้าน ก็เลยย่างออกมานะครับเนาะ ย่างออกมาก็เลยมาเห็นเพิ่นครับ FC ครับผม เอา มื้อนี้พ่อโง้นมาแล้วครับ FC ครับผม ได้มาแล้วสองตัวสามตัวครับ FC ครับ โอ้ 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 เออ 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 โอ้ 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 เพิ่นว่ามีคนเว้าให้เพิ่นหลายครับ FC ผม เพิ่นก็เลยบ่ให้ออกนะครับเนาะ เพิ่นเขียนเลขให้อย่างเดียว เออ เออ
โอ้
โอ้ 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 เอา อันนี้เขียนให้อย่างเดียวครับ FC ครับผม
เอามา
เออ โอ้ เออ เออ คือ โอ้ เพิ่นเดี๋ยวนี้เพิ่นบ่ให้ออกคลิป เพิ่นว่า เพิ่นย้าน เออ โอ้ โอ้ เออ
โลก
เออ โอ้ คือ เออ โอ้ โอ้ เพิ่นว่า 22 นี่ดังคักหลายครับ เอฟซีครับผม ดังคักหลายจน
ดู
โอ้
เหลื่อมตา
เสียง มันมีเสียง เสียงครับ เอฟซีครับผม เพิ่นสิให้เบิ่งเด้อครับเด้อ โอ้โห โอ้ โอ้ ฉีดยา มามื้อวานบ่เห็นเพิ่นไปฉีดยา เออ เพิ่นว่าหมอห้ามบ่ให้เพิ่นออกอันทีวี ยูทูบ เออ โอ้ โอ้ เออ เขา เออ ออกไปปุ๊บ นั่น โอ้ เออ
ว้าว ว้าว
เพิ่นว่ายูทูบเฮ็ดบ่เหมาะบ่ควร ไปถ่ายเพิ่นจังซั่นจังซี่ คันถ่ายก็ถ่ายแต่หน้าตรงๆ โลด ไปอ้อมหน้าอ้อมหลังเพิ่น เออ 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 เพิ่นบ่มัก
โอ้
เพิ่นบ่มัก
โอ้
เออ เพิ่นก็เลยว่า เออ เออ โอ้ เออ โอ้ เออ เพิ่นย้านถูกจับ ย้านตำรวจจับเพิ่น เออ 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 โอ้ เออ โอ้ เออ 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 โอ้
เออ เออ เออ
เออ เออ พ่อโง้นเพิ่นว่าเพิ่นให้ เออ เพิ่นให้เขียนเองว่าซั่นครับ อีซี่ผมเพิ่นบ่ให้ เพิ่นบ่ออกกล้อง เนี่ย โอ้ โอ้ เน้นสองตัว โอ้ ครับ เอฟซี ครับผม เพิ่นว่าให้เน้นสองตัว สามตัวคือ 449 สองตัวเน้นไป 49 ครับ เอฟซี ผม แล้วก็สองตัวเน้นไป 49 สามตัวเน้น 449 สองตัวบนเน้น 49 ตัวนี้เป็นล่างครับ เอฟซี ครับผม นะ นะ โอ้ โอ้
โอ้ เอาจับขึ้น
เออ เออ โอ้ โอ้ เอา เจ้ายกให้นะ เราบ่ให้ออกคลิป อ่ะ อ่ะ ครับ เอฟซี ครับผม เลขพ่อโง้น งวดนี้ได้มาคือ สามตัว สี่ ครับผมเนาะ ไม่นะครับเนาะ สามตัวคือ 449 สองตัวบนเน้น 49 สองตัวล่างเน้น 79 ครับ เอฟซี ครับผม วงกลมไว้หั่นเด้อครับเด้อ เอฟซี ครับ เพิ่นว่าเพิ่นบ่ออกคลิปแล้วว่าซั่น เพิ่นย้านครับ เอฟซี ครับผม นะครับเนาะ วันที่ 10 มาหาเพิ่นบ่เห็นเพราะหยัง เพิ่นเอาไปฉีดยาอยู่โรงพยาบาลนะครับเนาะ แล้วก็เพิ่นว่าได้ไปนอนอยู่ไอ้มุ้งสายบัว <laughs> มื้อหนึ่ง เออ ใช่ไหม เออ ไปนอนอยู่พุ้นมื้อหนึ่ง เพิ่นก็เลยบ่ให้ออกคลิปว่าซั่นครับ เอฟซี ผม บ่เขียนให้ ให้เขียนเองว่าซั่นครับ เอฟซี ผม แนวทางของพ่อโง้นงวดนี้ได้มาสามตัว ครับ เอฟซี 449 สองตัวบนเน้น 49 สองตัวล่างเน้น 79 ครับ เอฟซี ครับผม เอา สำหรับคลิปนี้ก็โชคหมานร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี คำว่าเศรษฐีจงเป็นของเอฟซีทุกท่านทุกคนครับ ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ สวัสดีมากครับผม